สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน map Funky Friday นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเพลงที่มีโน้ตห้ามกดนะครับ ถ้ากดแล้วตาย รู้สึกว่าจะมีอยู่เพลงเดียวนะ อะจึ๊บ โอเค เอ้า มา เอ้า เอ้า ติดบั๊ก จึ๊บ โอเค เพลงนี้ครับ เพลงนี้ ต้องเลือกด่านด้วย มา
3, 2, 1, go!
โอ้ยพลาด อุ้ยมาแล้วโน้ตห้ามกดมาแล้วครับ อุ้ย เฮ้ย เสียว ผมเสียวอะ มันดูออกง่ายก็จริงแต่ว่ามันจะเผลอไปกดอะครับ ไม่ก็ตอนไหนโน้ตรัวๆแล้วมันมีโผล่มากดไม่ทันเผลอกด โอ้ตอนนี้ขอผ่าน โอ้โห ไม่รอดครับ จนได้ เดี๋ยวผมสอนก่อนละกันว่าทำยังไง game mode ตรงนี้เราต้องกดตรงไม่ใช่ดิ ปกติมันจะเป็นแดงๆแบบนี้นะครับ ให้เรากดสวิตช์เป็นสีเขียวครับ โอเค ตายบ่อยมากเลยอะเพลงเนี้ย วู้ฮือ เฮ้อ อุ้ย อุ้ยผมเผลอกดนี่เมื่อกี้ เอ้า ตอนไหนครับผมกดตอนไหน ผมพลาดตอนไหนไป ยากจริงๆ Loading นานจัง ค้างหรือเปล่าครับเนี่ยเหมือนจะค้างนะ ผม reset ละกัน อะไรครับเนี่ยโอ้โหมันเพิ่งมาตอนที่ผม reset เสร็จ โอ้ น่าจะ ping ไม่ก็ค้างเลยครับ เอาท่าผมก็เพี้ยนอีก
Three, two, one, go!
มา มาแล้ว มา ผมเสียวตลอดเวลาเลยอะ กลัวมันโผล่มา มาแล้วท่อนนี้ มา กดแค่2ตัว ตรงนี้พลาดบ่อยมากผมเลยพยายามกดนิดเดียว ตายอยู่ก็ตรงนี้แหละ กดน้อยมากอ่ะผมกดน้อยมาก โอ้ เกือบตาย มาดูนี่ตรงนี้เป็นไง โอ้ย เหนื่อย ตืบอืด อืด โหขอผ่าเลยอันนี้ อีกนิดเดียวผ่านมาได้เยอะแล้วรอบนี้ โอ้โห ไม่กล้ากดเลยอะ พลังแห่ง social distancing ไม่เข้าใกล้โน้ตสีแดงเลยเว้น1 เมตร จะรอดแล้ว โอ้ โหอะไรเนี่ยตอนจะจบอย่างยากเลย โอ้ย ผมคือกดพลาดแล้วโอ้โหทุกคนอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเองอ่ะโอ้โห ภารกิจล้มเหลวจนได้ งั้นเรามาเล่นเพลงนี้แล้วกันนะครับเพลงที่มันมีหลายตัวโน้ต อยู่ไหนอันนี้9 คีย์เลย มาผมยังไม่รู้เลยว่า ต้องกดตัวไหนอ่ะ ต้องกดตัวไหนบ้างอ่ะ โห JKL อยู่ไหนอ่ะ JKL โห โอเคตอนนี้ผมรู้แล้ว เดี๋ยวผมต้องไปเซ็ตค่าแล้วแหละ อย่างนี้แหลกเกิน โอเคผมขอ reset ก่อนผมขอเปลี่ยนตัวโน้ตก่อน เฮ้ย9 คีย์ คีย์บายคีย์บาย อันนี้เป็น A S อ้าว Active Key S แล้วนี้ก็ D F เอ๊ะอันนี้ต้อง เดี๋ยว พอเป็น S แล้วก็เป็น W W W confirm A S W แล้วก็ D edit D confirm ตรงนี้ก็ space เหมือนเดิม ส่วน J ตรงนี้ผมขอเป็นอักษรนี้แล้วกัน confirm อันนี้เอาออก อันนี้ก็อักษรลง ลง confirm ปึ๊บ confirm แล้วก็นี่ โอเค โอเค มาลุยเลย อย่างยาก เกือบสำเร็จแล้วนะครับ เพลงที่มีโน้ตห้ามกดเนี่ย โห เขาเล่นกันยังไงอะเพลงเนี้ย แยกประสาทไม่ได้อะ ผมมึนไปหมดเลยอะ เป็นของแถมแล้วกันนะเพลงนี้ คือมันมึนอะ โอ้ กดผิดไปหมดเลย ขนาดมันช้าๆผมยังกดไม่ได้อะ นิ้วมันไม่พออะ ผมลองเปลี่ยนวิธีกดละกัน อ่ะ วิธีกดอย่างเพี้ยน โอ้ย มั่วไปหมดเลย โอ้ พลาดไป 996 ตัวครับ ได้1แต้ม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe ด้วยนะครับ ภารกิจล้มเหลว กดไลค์รัวๆเลยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ